สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kunrapat JITAM เลขประจำตัวนิสิต 6410400331 ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดิน ปีการศึกษา 2564 ค่ะ ค่ะ กับหัวข้อวันนี้นะคะ เรื่องดีๆที่บ้านฉันแบ่งปันให้เธอรู้นะคะ ดิฉันเนี่ยอาศัยอยู่ที่ตำบลธรรมกา อำเภอธรรมกา จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ และภายในชุมชนของดิฉันเนี่ยก็จะมีการทำแปลงผักก็คือมีนายทุนเนี่ยทำที่ดินแล้วก็ปลูกผักนะคะ แล้วพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะให้คนในหมู่บ้านนะคะ มาช่วยกันเก็บเกี่ยวแล้วก็ ตอบแทนเป็นเงินอะไรเงี้ยนะคะ แล้วคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่สามารถทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมได้ ก็จะมี รายได้นะคะ เลี้ยงชีพตนเองนะคะ ขอบคุณค่ะ